Ford Ranger
โอ้โห อันนี้ได้ปีอะไร สองพันสิบสาม สองพันสอง
สองพันสอง
หกเกียร์หก speed นะคะคันนี้
ว่าจะมาตรงไหน
ลูกค้าคนไหนที่หารถสี่ประตูนะคะมาแล้ว
เฮ้ยมันถูกมากเลยนะเว้ยสี่ประตู
ได้
สี่แสนหนึ่งหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพัน
สี่ประตูด้วย
ได้สี่ประตู
ใช่ได้สี่ประตู
ถุงยังไม่ได้แกะเลยอ่ะปีสิบสามอ่ะ
เนี่ยโคตรเดิมเลย
ใหม่มากเดิมทุกอย่าง
อันนี้อันนี้รถ รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะลูกค้าลูกค้ามาขายเองหน้าร้าน
รถบ้านเจ้าของ
คันนี้ได้โปรขับฟรีสามเดือนแหวนทองหนึ่งวง เออให้อะไรอีก
ถ้าลูกถ้าลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้แหวนทองอะทำไงอะ
อยากได้แหวนเหรอ
อันนี้มันแม็กเดิม เป็นแม็กให้ได้ไหม
เป็น เออ เปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนแม็กอะ เปลี่ยน
เป็นแม็ก
เป็นแม็
แม็กได้ได้
อ่
กให้เลย
ได้
า
ได้ถ้าลูกค้าอยากได้แม็กเปลี่ยนให้
อ่า อยากได้โปรอะไรคุยได้นะคะตอนนี้เป็น
เห็นถามเข้ามาเยอะมากเลยใช่ไหมฟอร์ดเนี่ย
ใช่ ไม่เห็นลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเลยรถสี่ประตู
สี่ประตู
อืม ลูกค้าอยากได้รถสี่ประตู
นี่เกียร์อะไรเกียร์อะไร
เกียร์ธรรมะ
อืม
คันเนี้ยบอกเลยแบบ นี่
ขับได้แต่วันพระใช่ไหม
อืม เพอเจอร์ <laughs> คันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาหก speed เนาะดูแค่เกียร์ก็สวยแล้วอะ